ปลื้มกันไหมจ๊ะ
ปลื้มครับ
ใครปลื้มขอให้รวย
สาธุ
ให้รวยทั้งโลกิยทรัพย์และอริยทรัพย์นะจ๊ะ
สาธุ
รวยใหญ่รวยทั้งทรัพย์ภายนอกรวยทั้งทรัพย์ภายใน รวยตลอดปีรวยตลอดไปจ้า
สาธุ
เมื่อกี้เราได้เห็น การอัญเชิญหลวงปู่ ทองคำ เวียนรอบ พระมหาธรรมกายเจดีย์ นึกถึงวันนั้นแล้วยังปลื้มอยู่เลยนะ
ครับ
แต่มีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งที่อัศจรรย์ ตอนอัญเชิญหลวงปู่เข้าวิหารพระมงคลเทพมุนี วิหารหลวงปู่ ท่านก็ มาบนรถแบบนี้แหละ เริ่มเป็นเรื่องที่อัศจรรย์ ทีมงานที่ทำงานอัญเชิญอยู่ใจหายใจคว่ำกันเลยตอนนั้น แล้วก็ลุ้นกันเต็มที่ ว่า จะผ่านเข้าในประตูได้ไหม เพราะประตูนี้สร้างเสร็จแล้ว แล้วหลวงปู่อัญเชิญมาบนรถเนี่ยที่เวียนประทักษิณมารอบแล้วเนี่ย จะเอาเข้าอัญเชิญหลวงปู่เข้าไปในเจดีย์ในวิหารเนี่ย ดูแล้วเนี่ย ถ้าดูด้วยตานะ เข้าไม่ได้ ทีมงานก็ใจหายใจคว่ำก็ค่อยลุ้นไปถึง ปรากฏว่าค่อยๆอัญเชิญหลวงปู่เข้าไปในประตูผ่านประตูเข้าไป ไม่น่าเชื่อ ว่า ระดับ ส่วนบนของเศียรของหลวงปู่ ห่างจากขอบวงกบประตูด้านหน้าเนี่ย เพียงแค่ ไม่ถึงมิลลิเมตร อัศจรรย์ไหม
ครับ
เหมือนกับรถมันจะย่อลงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะ นิดเดียวเอง ทีมงานนี่ใจหายใจคว่ำกันเลย แต่พอรอดไปได้แล้วโอ้โหกราบหลวงปู่แล้วหลวงปู่เรานี่ไม่ธรรมดาเนาะ
ครับ
อัศจรรย์จริงๆเลย ท่านมีปาฏิหาริย์ไม่ซ้ำแบบเลย แล้วยิ่งในช่วงนี้นี่นะ อย่างที่เราเห็นกันอยู่ ดินฟ้าอากาศ มันแปรปรวนหมด โรคภัยไข้เจ็บ มันมาแบบ ไม่เห็นตัวเลยทั้งโลกเลย ไปทั่วหมดเลย ไม่รู้จะระวังกัน อีท่าไหนนอกจากที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้ สวมแมส ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจล แล้วก็รักษาระยะห่าง แล้วก็ไม่ใช้ช้อนปนกับใครเนี่ย แล้วมันนอกนั้นก็ไม่รู้จะป้องกันกันยังไงนะมันมาจากไหนก็ไม่รู้ ทั้งโรคภัยไข้เจ็บ แล้วมันพาไปถึงระบบเศรษฐกิจทั้งหมดเลย แต่ในภาวะที่มันเป็นแบบนี้ทั่วทั้งโลกไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย มันลำบากยากแค้นทั้งโลกเลยเนี่ย ลูกหลานหลวงปู่เนี่ย มีบุญ ว่าเรายังมีที่พึ่ง ก็บอกให้นึกถึงหลวงปู่ ตลอดเวลา จะหกเขมรตีลังกาจะยืนเดินนั่งนอน ทุกอิริยาบถ ไม่ว่าจะอยู่ในบ้านนอกบ้านหรืออยู่บนถนนก็ตาม ก็ให้นึกถึงหลวงปู่ตลอดเวลา หลวงปู่จะได้ คุ้มครอง แล้วก็ทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับเรา เวลาเราให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา บุญก็เกิดขึ้น แต่ว่าจะต้องกลั่น ถวายหลวงปู่ให้หลวงปู่เนี่ยกลั่นให้บริสุทธิ์ ให้บริสุทธิ์แล้วก็ทับทวี แล้วหลวงปู่ส่งย้อนกลับมาที่เราอีก แบบนี้น่าเอาไหมเนี่ย
เอาครับ
อีกกี่วันนะเราเข้าพรรษามาแล้วกี่วันจ๊ะ
76 วันครับ
76 วันอีกกี่วันจะถึงวันออกพรรษา
อีก 11 วันครับ
อีก11วันจะถึงวันออกพรรษา
ครับ
และอีกกี่วัน จะถึงวันที่คล้ายวันเกิดของหลวงปู่ด้วยรูปกายเนื้อ136 ปี
อีก 20 วันครับ
อีก20 วันวันนั้นเรามีนัดอะไรกันนะ
หลายอย่างครับ
หนึ่ง
ก็มา ปฏิบัติบูชานะครับ
มาปฏิบัติธรรมบูชา
ครับ
พระเดชพระคุณหลวงปู่
ครับ
สอง
ทอดพระป่าบำรุงวัดครั้งที่4ครับ
มาทอดพระป่าบำรุงวัดครั้งที่สี่ สาม
โปร ทรัพย์บานชื่น
มาปลูกทรัพย์บานชื่นเอาไว้สำหรับปลิด
ครับ
แล้วก็ไปโปรย
ครับ
ให้พระธรรมยาตรา ตามเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ใช่ไหม
ครับ
โอ้บุญตลอดเลยเนาะ
ครับ
5
จุดแสงทิพย์ระวีสว่าง
จุดแสงทิพย์ระวีสวรรค์โอ้ ให้กายเราเนี่ย ผิวพรรณวรรณะผ่องใสวิมานสว่างไสวดวงบุญเราก็สว่างไสว จุดแสงทิพย์กันนะ
ครับ
6
ฉลองชัยที่ตั้งมีธรรมจักรครับ
ฉลองชัยชิตังเมสวดธรรมจักรจำนวน
2,766,000,136 จบครับ
2,766 ล้าน
136 จบ
136 จบ บุญทั้งนั้นเลยเนาะ
ครับ
เนื่องด้วยหลวงปู่ของเรา ช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่ ต้องนึกถึงท่าน ให้อยู่ในญาณทัศนะของท่านตลอดเวลา ให้เราเนี่ยไปปรากฏที่ศูนย์กลางกายของหลวงปู่ ให้หลวงปู่มาปรากฏที่ศูนย์กลางกายของเรา ให้รวมกันหลอมรวมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แล้วเมื่อนั้นสิ่งต่างๆก็จะ มาถึงเรา ด้วย ดี สิ่งดีๆจะไหลเข้ามาในสู่วิถีชีวิตธุรกิจหน้าที่การงานของเรา ไม่ว่าโลกจะร้อนระอุเป็นเตาหลอมยังไงก็ตาม แต่ ที่ศูนย์กลางกายเราต้องเย็น เป็นจุดเย็นในกลางเตาหลอมดังโอวาทที่เคยหลวงพ่อเคยให้ไว้นะ
ครับ
แล้วคราวนี้เรามาดู มาทบทวนดูว่าตอนที่เราสร้างวิหารหลวงปู่เนี่ย ตอกเสาเข็มต้นแรก ใครมาบ้างเนี่ย งั้นเดี๋ยวมาทบทวนกันใหม่นะ
ครับ
ณ สุภวาระดิถี 15 ค่ำ เดือน 4 3 มีนาคม พุทธศักราช 2539 ตรงกับวันมาฆบูชามหาสมาคม ซึ่งเป็นวันที่เหล่าพุทธบริษัทสี่จากทั่วทุกสารทิศ ทั้งในและต่างประเทศ มาประชุมพร้อมกัน เพื่อสร้างบุญครั้งประวัติศาสตร์ ในพิธีตอกเสาเข็มต้นแรก สถาปนามหาวิหารพระมงคลเทพมุนี และร่วมสักการะรูปหล่อทองคำของมหาปูชนียาจารย์ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย เมื่อพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์เริ่มต้นขึ้น พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยนำสาธุชนกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและนำนั่งสมาธิ ทำใจหยุดใจนิ่ง เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกายภายใน อันเป็นที่พึ่งที่ระลึกสูงสุดของมนุษย์ทุกคน หากบุคคลใด สามารถหยุดใจได้ถูกส่วนแล้ว บุคคลนั้น ย่อมเข้าถึงสรณะที่แท้จริงได้ เหมือนดังมหาอมตะวาจา ของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญที่กล่าวไว้ว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จ ครั้นเมื่อถึงเวลาอันเป็นมงคลแห่งการสถาปนามหาวิหารพระมงคลเทพมุนี ท่านประธานในพิธี คือกัลยาณมิตรบุญชัยเบญจรงคกุล ได้เดินไปเปิดกรวยธูปเทียนแผ่กระทำการสักการะรูปหล่อทองคำพระมงคลเทพมุนี หลังจากนั้นท่านประธานในพิธีได้ไปประจำยังแท่นตอกเสาเข็มที่ตั้งตระหง่านอยู่ณศูนย์กลางพิธี รายล้อมด้วยผู้มีบุญนับหมื่นนับแสนคนที่มาพร้อมเพรียงกันในวันนี้ เมื่อท่านประธานใหญ่ปิดแผ่นทองที่เสาเข็มเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ทำการโยกปั้นจันเพื่อตอกเสาเข็มมหามงคลต้นแรกเป็นปฐมฤกษ์ เสียงมหาปฐพีที่สะเทือนเลื่อนลั่น ในขณะที่ปั้นจันกำลังตอกเสาเข็มมหามงคล ครั้งแล้วครั้งเล่า เสมือนเสียงสัญญาณแห่งชัยชนะที่ได้ประกาศก้องให้มนุษย์และปวงเทวาทั้งหลายได้รับทราบว่า มหาวิหารพระมงคลเทพมุนี จะปรากฏในเร็ววัน ความปีติค่อยๆเอ่อล้นขึ้นมาในใจของลูกหลานหลวงปู่สุดประมาณ และทุกคนก็ได้ร่วมใจกันตอกเสาเข็มมงคลต้นน้อย ลงสู่ลานมหาวิหาร ด้วยความมุ่งมั่นว่า เรา จะสถาปนามหาวิหารพระมงคลเทพมุนี ให้สำเร็จให้จงได้ เพื่อตอบแทนพระคุณอันยิ่งใหญ่ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ผู้ที่ได้สละชีวิต นำวิชาธรรมกาย กลับคืนมาสู่มวลมนุษยชาติ จากจุดเริ่มต้นในวันนี้ ผู้มีส่วนร่วมสถาปนา ย่อมได้บุญนับอสงไขยไม่ถ้วน เพราะมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี คือปูชนียสถานที่สว่างไสวที่สุดในจักรวาล เป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อทองคำ และเป็นสถานที่บันทึกเรื่องราวอันทรงคุณค่าของมหาปูชนียาจารย์ ให้อนุชนรุ่นหลัง ได้มาศึกษาและหันมาประพฤติปฏิบัติธรรม นำสันติสุขมาสู่ตนเองและโลกใบนี้อย่างเป็นอัศจรรย์
สาธุ เห็นภาพเป็นประวัติศาสตร์ ของพระพุทธศาสนา เห็นแล้วปลื้มนะ
ครับ
แล้วเราก็ ไหนใครมีส่วนเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ในวันนั้นมั่งยกมือขึ้นสิ โอ้สาธุ นี่แหละที่จะทำให้เราระลึกถึง ด้วยความปลื้ม เมื่อเราระลึกถึงแล้วเนี่ยบุญที่เราเคยทำมาเนี่ยก็ขยาย ดวงบุญก็ขยายไป แล้ว ช่วงนี้เนี่ย สิ่งแวดล้อมดังกล่าว ทั้งภูมิอากาศดินฟ้าอากาศดินอากาศฟ้าเศรษฐกิจโรคภัยไข้เจ็บลุมเล้ามาล่อแบบเนี้ย ใจของเราเนี่ยต้องเย็น ต้อง รัก ในการปฏิบัตินึกถึงหลวงปู่อย่างถูกหลักวิชา แล้วเมื่อนั้นเราก็จะได้ที่พึ่ง ภายในอันเกษม ให้เราลูกหลานหลวงปู่ทุกคนเลย ทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศทั่วทั้งโลก ต้องเร่งนึกถึงหลวงปู่ด่วนจีเลยนะจ๊ะ
ครับ
ไล่วันที่10 ตุลาคม วันที่เกิดด้วยรูปกายเนื้อ ของหลวงปู่ วันคล้ายวันเกิดของท่าน136 ปี จะเป็นวันสำคัญ วันที่เราจะได้เติมบุญเติมบารมีให้กับตัวเราเอง เราทำบุญทำทาน แล้วก็ถวายท่าน ท่านก็จะทับทวีกลั่นแก้ทับทวีแล้วส่งกลับมาให้เรานับล้านเท่าไม่ถ้วน และเราได้ปลื้มในบุญต้องทำตลอดเวลาเลยนะจ๊ะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วนปัจจุบันนี้เลยทีเดียว แล้วเราจะได้รวยสวนกระแสกันจ้า
สาธุ
บูชาพระกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ให้ได้บุญกันเยอะๆทุกคนนะ
สาธุ
ก่อนกลับ ไปสวดธรรมจักรกันที่พระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พุทธเจ้าล้านพงกันก่อน ไปเวียนประทักษิณ สูตร1 2 3เรายังอยู่จำกันได้ไหม
จำได้
นะ แล้วกลับไปบ้าน เอาบุญใหญ่เนี่ยไปฝากคนที่บ้านด้วยนะ แล้วสร้างบรรยากาศดีๆ ในบ้านในครอบครัวของเรา ในที่ทำงานของเรา ด้วยรอยยิ้ม ปิยวาจา ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะจ๊ะ และให้กลับไปรวยๆกันทุกคนเลยจ้า
สาธุ